แฟนคลับแห่แซวเพียบค่ะ ต้องบอกว่าใบเฟิร์นภาพสวยใครถ่ายให้ หรือว่าเพราะนายณภัทรเช็คอินอังกฤษอีกแล้วค่ะ ต้องบอกว่าแฟนคลับแห่แซวใบเฟิร์นภาพสวยใครถ่ายให้ หรือว่าเพราะนายเช็คอินกันที่อังกฤษ ใบเฟิร์นล่าสุดนี้นะคะ บินลัดฟ้าไปพักผ่อนที่อังกฤษกับเพื่อนๆ แต่งานนี้แฟนคลับเองแห่แซวค่ะหนุ่มนายบินไปเมืองเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าภาพล่าสุดนี้สาวใบเฟิร์นลงภาพแล้วสวยมากๆเลยทีเดียวละค่ะหลังจากที่นางเอกสาวได้มีการโพสต์ภาพค่ะขอพักผ่อนในช่วงวันคริสต์มาสและยาวถึงเขาดาวปีใหม่กับทริปอังกฤษมีภาพน่ารักน่ารักออกให้เห็นนอกจากแฟนคลับจะกดไลค์ให้รัวๆกับความสวยแล้วยังมีคนสำคัญกดให้ช่วยด้วยเช่นกันนั่นก็คือหนุ่มนายณภัทรหวานใจล่าสุดนายอัพภาพลงสตอรี่ landing เช็คอินที่อังกฤษเป็นที่เรียบร้อยพร้อมๆกับที่หลายคนต่างเข้าไปคอมเมนต์แซวว่าภาพเซตล่าสุดที่สวยเป็นพิเศษแบบนี้เนี่ยใช้ฝีมือการถ่ายของคนพิเศษด้วยหรือเปล่าในงานนี้นะคะก็ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวละค่ะ